ตอนนี้เฮาอยู่ตี้ร้านก๋วยเตี๋ยวฟู้ดทรัค จะมากิ๋นขนมเส้นน้ำเงี้ยว ใส่ถ้วยน้อยๆ หนึ่งถ้วย เจ้า แม่ก้า เอาขนมเส้นน้ำเงี้ยวถ้วยนึ่ง
เอาน้อยเดียวก็เอาเหรอ
ขอเส้นน้อยๆ เอาจิ๊นนักๆ
โอ้ ไม่กล้าเล็งเนาะ โอ้ย
นี่อิ่มก่อ
โอ้
นี่ถ้วย นี่เส้น อิ่มก่อนี่
อิ่มมือกัดเลยนะ
บ่ หื้อมาอิ่ม
นี่น้ำเงี้ยวฮ้อน
ๆ เดี๋ยวจิ๊นก็เอาบะเขือส้ม
ขอจิ๊นนักๆ
เอาพิเศษ นักปอก่อหมอเอ บอก่อ
เอาละ ลาบตายมาก้าจะเฮ้อเลย ร้อนๆ เลยค่ะ
ฮ้อนๆ ฮ้อน
นี่ได้มาแล้วครับ หนึ่งถ้วย โอโอ โอโอ อาอา
มีน้ำยา
ได้มาแล้ว เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
น้ำยา
เหมาะ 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 เหมาะ